ตลาดข้างทางที่ Dien Bien Phu ครับตลาดแลงไตดำ อาหารของชาวไตดำครับ หน่อขม อันนี้ขายจังไดอันนี้
Cần xí xí pan này.
อ๋อโลละสี่หมื่นดง หน่อใหญ่เนาะ
Ờ ờ.
เฮ็ดสุกินแน่
Ê, xúc nào.
อ๋อสุดเลยก็มีเนาะ
Xúc cầm đi là
อันนี้ขายจะได้อันนี้
Tuổi hà xíp.
ห้าสิบพันบ่
Ờ, hà xíp pan cần.
ห้าสิบพันแซ่บเลยพี่น้องหน่อขม
Nó cũng
หน่อขมไตดำ Dien Bien Phu
Cái lao được bay.
กินหน่อขมพี่น้องนี่ใหญ่น่ะเลยเผากินแซ่บเด้อหน่อนี่นะนี่ เผากินนึ่งกินจ้ำเจียว โอ้
Chiều đây, chiều đây.
อันนี้เจียวอย่างอันนี้เจียวขิงปะ
Ờ, khá khá khá.
เจียวข่าเนาะ คนนิยมกินข่าพี่น้อง พอละ ขอบใจเด้อ thank you นี่ อืมเผ็ดเผ็ดข่าพี่น้อง อืม
Bao nhiêu một
ทำไปทั้งคืนครับเจียวนะ
Bốn nghìn một nải ạ.
อืม
Bốn nghìn, bốn mươi nghìn một cân.
หมดพอแล้วพอแล้ว
Đấy ăn đi.
โอ้เข้าใจเข้าใจเอาขบวนเจ้าอ่ะ
Thôi, em ăn em ăn.
<laughs> แซ่บขนาดเลย
Xếp đấy.
อืม อืม ซีนหมูครับ เจียวข่าเมื่อกี้รสชาติมันจะออก เผ็ดข่าแล้วก็เค็มพี่น้องเค็มโดดๆเลย หน่อขมหลายๆพี่น้อง
Ôi, sáng đây.
มาสลีต้ม โอ้จันแท้แม่จันเนาะ เออจันขนาดเลย
Hát mà mình quay nè. Ôi, tên on đấy. Thế mà mình quay ở quý đi.
ว้าว ปิ้งนกกระทา
Độc bình.
นกปิ้ง อันนี้ขายจะได้อันนี้
Rồi xếp bắt.
ตัวสิบพันเนาะโอ้ ปิ้งนกตัวสิบพันสุกหรือยังเอาตัวหนึง เอาปิ้งนกพี่น้อง มีปิ้งปลาแล้วก็ปิ้งซินควายแล้วก็ปิ้งหมูแล้วก็ปิ้งนกกระทาครับพี่น้องปิ้งไก่ว้าปิ้งปลาตัวใหญ่แม่นี่ ปลากินหญ้าพี่น้อง ขอบใจเด้อครับเด็ดๆเลยครับ นกกระทาปิ้ง อืม แซ่บแซ่บแซ่บ อาหารการกินอยู่นี่รู้สึกว่ามันจะออกเค็มกับเผ็ดครับพี่น้องเกือบทุกร้านเลยที่กินมานะ แบ่งกันคนละครึ่งคนละครึ่ง หักแพงหักแพงเฮาเฮาเฮาหานเฮาหานคนละครึ่ง อ่ะเดี๋ยวจับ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  โอ้ อืมแซ่บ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  <laughs> นี่คือ ความเป็นมิตรของพี่น้องไตดำที่ Dien Bien Phu ครับพี่น้องครับ แบ่งกันกินครับ ปิ้งปลานิลตัวพวกใหญ่ครับ อันนี้ปลายังไงนี่
ปลาดุก
อู้ปลาดุกบ่อนี่ตัวพวกใหญ่เนาะโอ้พี่น้องเลย กินเมื่อเครื่องกับเมื่อตัวนี้นะตัวพวกใหญ่เลยแม่ปลาดุกก่อนนะ ปลาดุกปลานิล
Vừa ăn vừa làm gì nữa đây?
แม่ค้าไตดำครับขายอาหารครับ ปลาพี่น้อง กระหล่ำครับใหญ่มากๆเลยพี่น้องนะโอ้ เพิ่นปลูกง่ายมากเลยครับพักนะ บ่ายสามโมงครึ่งครับผมแม่โขงออนทัวร์พามาเที่ยวตลาด Dien Bien Phu ตลาดแลงไตดำครับอาหารข้างทาง ห่างจากตัวเมือง Dien Bien Phu ประมาณหกกิโลเมตรครับ โอ้ แม่จันแท้ จันเนาะงามเลยงามงาม
บังงามเด้
คือมันงามแท้ ไม่เท่าคือจันแท้
โอ้ยบังงามเด้
ผู้งามเนาะ เพิ่นจะขายไหมเอาไว้พวกมัดพวกก้าแล้วก็มีหวายครับพี่น้องร้านนี้นะ
Về nhà con nó cái bóng.
มักสลีครับ ข้าวหลาม ข้าวหลามแซ่บ เดี๋ยวผสมน้ำขายเนื้อครับ อยู่ข้างหน้าของตลาดครับ โอ้พี่น้องปลาดุกตัวใหญ่ครับ ปลาดุก ปลารส เตี้ยนใหญ่ กระลำ โอ้จันเนาะไม่เท่าเนาะ
จัน
จันขนาดเลย
จันเด้ จันเด้อย่าด้วยลูก
จันสุคนเลย
Sao khuyên đại tiền hình đấy nha mà hai sao quá. Chắc phải lên đâu.
เมียข้าคนแต่งตัวงามสุคนครับเป็นการผูกผมเกล้าผมประจำชนเผ่าไตดำที่ Dien Bien Phu ครับ
ซื้อมาไกว
จันแท้จันแท้เนาะ
ซื้อมาไกวสิคะดิ
<laughs> ป้าพี่น้องครับร้านนี้นะนี่ หอยใหญ่ครับ หอยกาบกี้หอยใหญ่เลยนี่โอ้น้องเอ ปีนเอามาก้อยครับตัวนี้นะ หอยกาบกี้หอยจูบ ไข่ไก่ครับ ไข่ไก่ลาด ผักสลัดแก้ว อีกหนึ่งเมนูอาหารแซ่บพี่น้องบะจ่างครับ แม่นบะจ่างบ่นี่
Ô, không biết, mình không biết tiếng đấy.
โอ้ดู
Ô, bù đấy.
บ่ฮู้เลยเนาะ ต้องซื้อกินแหละพี่น้องเอ้ยต้องชิมเบิ่งรสชาติเป็นไดครับอ่าซีนหมูพี่น้อง ซีนหมูเนื้อหมูครับ โอ้ hello hello เนื้อหมูเคียงหมูครับพี่น้อง บรรยากาศ ตลาดนี้พ่อค้าแม่ค้าที่ขายของอยู่นี่นะส่วนใหญ่จะเป็นไตดำทั้งหมดเลยครับพี่น้อง โอ้ ซีนหมานี่ บรรยากาศครับ ในช่วงเกือบเกือบสี่โมงครับ พอดีผมมาทางนี้ผ่านตลาดพอดีครับ ถือใจเลยครับพี่น้องเจอของอาหารพื้นบ้านนะนะครับ <laughs> ยำหูหมูแล้วก็ยำพวกอันนี้ครับพี่น้อง ชิ้นควายครับ ชิ้นควาย ป้าพี่น้องกระลำที่ Dien Bien Phu ครับ หัวบักใหญ่ครับพี่น้องคนนะ เนี่ยก็น่าคอยอีกแม่คนนะพี่น้องใหญ่ขนาดเลยดิโอ้โหสุดยอดเลย นี่ครับ อันนี้จะเป็น ร้านขายพวกปลาครับพี่น้อง ปลานิลปลาในปลากินหญ้า แล้วก็มีกุ้งเต้นครับกุ้งสด พี่น้องตัวบักใหญ่แม่กุ้งนะกุ้งแม่น้ำอ่ะ กุ้งหยังอันนี้กุ้งนางวะกุ้งหยังเนาะอันนี้ ตัวบักใหญ่เลยครับ ปลานี่แม่ ตัวยังอันนี้ มันบกัดบ่อันนี้ พี่น้อง อู้ตัวยานแห้งแม่ตัวนี้เห็นนะนี่ เจ้าตัวยังพี่น้องเอ้ยแต่ยานอุ้ยอุ้ยยานไปก่อนเด้อ <laughs> เต็มด่างมันเลยครับพี่น้อง ตัวบ้งบ่ตัวยังอันนี้ พี่น้องคนนะ เพื่อกระสร้างหามากินเนาะพี่น้อง อาหารพื้นบ้านอาหารแปลกครับ ก็เป็นบรรยากาศ ครั้งแรกกับผม ที่ได้มีโอกาสมาออนทัวร์ที่ประเทศ Vietnam พี่น้อง มักแต่ปิ้งปลาดุกละตัวพวกเนี้ยเลยพี่น้องปลาดุกนะ แซ่บเนาะปิ้งนกเจ้าเนาะ แซ่บขนาดเลย
มาสามร้อยแปดที่ไหน
มาสลีเจ้าแซ่บเนาะ แซ่บขนาดเลย
แซ่บโอ้
กินข้าขนาดเลยมันอ่อน
เราไม่เทียน
นอขม
นอคมนะเอา
นอขมแต่บ่ขม
ไม่ให้คมดี
นอขมแต่บ่ขม
เออ
กินคักขนาดเลย
ยังบานบานเท่าไรน่ะ
เหนื่อย เนื้อสดๆเลยครับ หางควายครับตับควายเลือดควาย
Cầm lên năm năm lít bia là hết.
อันนี้ขายจังไดอันนี้
อันนี้สิบปั้นเสียน
อ๋ออาซิมเบิงชุดหนึ่ง
เออ
โอ้ มันจะมีน้ำจิ้มให้พร้อมแต่ว่าผมจะซิมเบิงว่ามันจะกรอบสำใดนะพี่น้อง อืม แซ่บแซ่บ แซ่บแซ่บ แซ่บขนาดเลยพี่น้อง อืม อืม ผมไปทอดสูตร Vietnam ของแท้ครับ ก็จะใส่หมูสับแล้วก็ใส่วุ้นเส้นแล้วก็ถั่วงอกแล้วก็มีปีกล้วย ครับพี่น้องครับนี่คือบรรยากาศยามเย็นผมแม่โขงออนทัวร์พามาเที่ยวตลาดแลง เป็นตลาดชนเผ่าไตดำที่ Dien Bien Phu Vietnam อาหารการกินอาหารพื้นบ้านของแปลกของป่าธรรมชาติของเวียดนามเหนือพี่น้องครับเมื่อกี้ได้กินนอกขมจ้ำเจียวข่าแซ่บขนาดเลยพี่น้องครับถือใจเลยครับในการเดินทางมาหากินอาหารธรรมชาติที่ Vietnam และก็ลาวเหนือทั้งหลวงพระบางพงสาลีเมืองงอหนองเคียวครับพี่น้องครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมแม่โขงออนทัวร์ยังอยู่ที่ Vietnam พี่น้องครับไปเจอกันเลยพี่น้องสวัสดีครับไปแล้วครับบ๊ายบาย จันเนาะ